ลั่นอายุไม่เกี่ยว โบว์เบญจวรรณเผยสเปคหนุ่มหลังจบรัก สิบ ปี เรียกได้ว่าแม้จะต้องจบรัก สิบ ปีไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็บอกเลยว่ายังไม่เข็ดกับความรักสำหรับนักแสดงสาวโบว์เบญจวรรณอาร์ตเนอร์ เพราะหลังจากที่ต้องจบรัก สิบ ปี กับพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุตันตระกูล ก็ได้มาเปิดใจอีกครั้ง ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่ายังไม่เข็ดกับความรัก เพราะไม่กลัวความผิดหวัง และมองว่าแต่ละคนมันต่างกัน ไม่สามารถเอาประสบการณ์นี้ไปส่งให้อีกคนแล้วกลายเป็นระแวงทุกอย่างได้ ตัวเองจะไม่ทำแบบนั้น แถมยังได้เผยสเปคหนุ่มคนใหม่ไว้แล้วด้วย โดยโบได้เผยสเปคหนุ่มเอาไว้ว่า จริงใจแล้วก็ปากตรงกับใจ แล้วก็ใจเย็นกับโบ คือเป็นคนสนุก เป็นคนที่แบบหลายมิติได้ เป็นคนดูแลตัวเอง ชอบคนดูแลตัวเองเพราะโบเป็นคนที่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์มันต้องมีความใกล้เคียงกัน ซึ่งถ้าโบสายดูแลตัวเอง แต่เขาสายปาร์ตี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดูแลตัวเองเลย มันอาจจะหา way ในการอยู่ด้วยกันลำบาก